สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาส่งแฟนทำงานครับ เขาบอกว่าเขาเจอเห็ดครับเมื่อวาน วันนี้ก็คงจะพอดีแกง เมื่อวานเจอเป็นดอกเล็กๆ เท่าหัวแม่โป้งว่างั้น ผมก็เลยจอดรถแอบดู แอบดูเขาก่อน เผื่อเก็บมาแล้วจะให้ผมเอากลับไปล้างไว้รอแกงตอนเย็นครับ เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ่งทาม ทางอีสานเฮาก็เอิ้นเห็ดเผิ่งทามเนาะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดอยู่ดินทามทางอ่าสกลนคร นครพนมเนาะครับ เท่าที่เคยเคยเห็น แต่ว่าทางภาคกลางน่ะจะหลายครับผม รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองนะครับ ที่เก็บรอบแรกได้ไปสองกะละมังครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆครับ ผลงานหนึ่งถุงครับ ผมว่าดอกกำลังงามพอแกงพอกินนะครับ เคี้ยวกรุบๆ ดอกเล็กๆ แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนก็ชอบดอกใหญ่ครับ แต่ผมว่าประมาณเนี้ยมันจะเคี้ยวกรุบๆดี ดอกเล็กๆ บ้านเฮาก็เอิ้นจี จีน้อยเนาะครับ กำลังพอแกงงามๆ ยำปุดๆ ผู้เฒ่าเพิ่นว่า บางคนก็บ่มักดอกครับ บางคนก็ว่าแซ่บ เอาไปก้อยก็ได้ ผัดกะเพราก็ได้ครับ สะออนแต่ว่ามันใหญ่นี่แหละครับ ครับ ก็สิอัดฟรีซไว้ให้แม่ทางอีสานเราพู้นล่ะครับ อัดฟรีซไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นอยากกินนะครับ บ้านเราพู้นล่ะ ส่วนตัวก็บ่บ่ค่อยมักกินปานใดครับ แต่ว่าก็เห็นแล้วก็สะออน สะออนเห็นแฟนหามาก็สะออน ล้าง นึ่ง อัดฟรีซตู้เย็นไว้เท่านั้นล่ะครับ